สวัสดีครับผมมาดู แม่พันธุ์ประจำคอกครับผม นี่ครับ มาดูทายาทของเจ้ายอดรักครับผม นี่ครับ นี่สวยมากครับผม เป็นตัวเมียครับผม ให้ให้ลูก แรกเกิดเขาจะให้มาเล็กมากครับผม เขาจะให้มาเล็กมาก พอได้สี่ห้าเดือนนี่ครับผมหลังโครงสร้างเขาจะเริ่มมาแล้ว อันนี้จะเป็นแม่พันธุ์ที่ใหญ่มากครับผม สูงประมาณร้อยสี่สิบกว่าครับผมสี่สิบห้าได้อยู่ครับ นี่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 แม่พันธุ์ชัดเลย นี่อยู่อยู่ห่างเขาไม่ได้อยู่อยู่ห่างเขาครับผม เขาชนครับผม นี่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  สวยมาก นู่นครับ เป็นลูกสาวครับผม ทายาทของเจ้ายอดรักครับผม ใส่เชือกของเบิ้มพันล้านครับผม นี่นี่ คือเล็กมากนะครับผม ผมไม่เคย ควายผมก็มีครับผมกำลังคลอด อันนั้นจะเป็นพ่อพันธุ์ควายบ้านๆแต่ลูกออกมาใหญ่กว่านี้นะครับ นี่ลูกมันทับลูกมันทับพ่อทับแม่กันเลยลูกไม่ค่อยสมบูรณ์ผมก็ไม่รู้นะ ไอ้เจ้ายอดรักตัวเมื่อกี้ที่ผมถ่ายให้ดู มันจะเป็นลูกของตัวนี้แหละครับ ลูกชายครับแม่ สีสวยมากครับผม สีดอกเหลา ดอกเหลาครับผม ยังไงก็ค่อย ช่วยกด ติดตามช่องนายอ้นคนเลี้ยงควายด้วยครับผม นี่ผมอยู่จากมุมสูงนะครับผม อยู่บนคันนาครับผม ถ่ายจากมุมสูง นี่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  ลูกตัวเมียนะครับผม ต้องพูดถึงฮะ เดี๋ยวมาดูบั้นท้าย บั้นท้ายแม่เขา นู่นที่ผมถ่ายเมื่อกี้ครับ อันนั้นจะเป็น ทายาทเบิ้มพันล้านครับผม ทายาทเบิ้มพันล้าน ชื่อเจ้ายอดรักครับผม นี่นี่นี่ มีหลายตัวครับผม เจ้าของปล่อยไปแล้วครับ นี่ครับกำลังคลอดเจ้าของเลยมัน เห็นลูกแล้วสวยมากครับผม เจ้ายอดรักครับผม ให้ลูกได้สีสวยมากครับ สีดอกเหลาครับ ไม่คิดว่าจะสวยขนาดนี้ครับ เป็นสีดอกเหลาแท้ครับผม นี่ครับ ดูแม่ครับผม แม่สีดำครับผม ให้ลูกให้มาแบบสีเหลืองแบบรวงดอกเหลาครับผม แบบชัดแจ๋วมาก เจ้าของมาว่าได้ประมาณ เดือนหน่อยๆ แต่ทำไมเล็กเท่ ฝากกดติดตามนะครับผม สวัสดีครับ